สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมนะครับพามารีวิว เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับผม เป็น อ่ารถขนาดกลางนะครับผมของทางค่ายคูโบต้าเนาะ นะครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวแบบคร่าวๆครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวสำหรับ เอ็ม ยู สี่เก้า บางคนนะครับผมซึ่งยังที่บ่ทันรู้ข้อมูลที่ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเซอร์วิกจะพามาเบิ่งรายละเอียดนะครับผมแต่ว่าอาจจะบ่ลึกซึ้งเนาะ เดี๋ยวจะขอจับมา อ่าเป็นเบื้องต้นเนาะสำหรับพวกแรงบิดต่างๆเนาะ เดี๋ยวพาชมเราดูกันก่อนนะครับผม เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับผมขนาด อ่าแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้า แรงม้านะครับผม เป็นรถที่ นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมของ อ่า ตลาดรถขนาดกลางนะครับ ซึ่ง ก็ออกแบบมาใส่ในงานอ่าให้นะครับเป็นหลักนะครับส่วนงานหน้าก็ ขอเป็นหน้าแห้งนะครับผมเพราะว่าน้ำหนักเขา นะครับก็มีค่อนข้างที่ น้ำหนักจะหลายน้อยหนึ่งนะครับผมซึ่ง เอ็ม ยู สี่เก้า นี่เป็น เขาเรียกว่า M Series เนาะ นะครับ M Series ซึ่งเป็นรถขนาดกลางครับผมนะครับกับบ่เชิงบ่ใหญ่บ่น้อยนะครับผมเฮ็ดไร่ได้เฮ็ดนาได้นะครับผมปรับหน้านี่สบายเลย นะครับขนาดใบมีดนะครับผมนะครับ ความยาวจะอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะครับรหัสจะเป็น เอฟ ดี นะครับผม หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ความยาวนะครับเมตรเก้าสิบนะครับ ใบมีดในยางใหญ่เลยนะครับใบมีดยางใหญ่เลย ก็จะมีการ์ดกันชนนะครับผมซึ่งสวยงามเลยนะครับเป็นค่ายที่ออกแบบมา อ่าบ่คือไผนะครับ เวทนะครับเวทช่วงหน้าก็มีนะครับผมเวทหน้า ซึ่งเดี๋ยว น้ำหนักนะครับเดี๋ยวเซบิกจะมาเบิ่งนะครับ ว่าน้ำหนักบ่รวมเวทจะหนักเท่าไหร่นะครับผมส่วนนะครับผมไล่ไปที่ละจุดเนาะเดี๋ยวจะไล่ขนาดยางให้ฟังยางนะครับเป็นยี่ห้อของโอตานินะครับแต่ ทางค่ายคูโบต้านะครับเพิ่นก็ ใส่ยางมาให้นี่ยางหน้าจะเป็น อ่า ยางหน้าจะเป็น แปด จุดสาม ขอบยี่สิบนะครับผมนะครับ โอตานินะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าใส่ขอบยี่สิบนะครับ อ่าเป็น เก้าจุดห้า ขอบยี่สิบจะสวยเลยนะครับหน้ายางก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผม เก้าจุดห้า ขอบยี่สิบ ส่วนยางหลังครับผมยางหลังที่นี่นะครับ ก็คือจำผมมาเนาะ รถที่ออกแบบมาใส่ในงานให้ดอกยางเขามันจะ บ่เลิกมันจะเป็นดอกยางตื้นนะครับผม อ่าซึ่งมา ใส่ในงานให้นะครับ ถ้าไปลุยหน้าน้ำนะครับหน้าตมมันจะไปสู่รถพวกที่ดอกยางที่มันลึกกว่านี้บ่ได้นะครับผม มันไปได้แต่ว่ามันก็จะไปได้บ่ดีทอ ยางพวกคูโบต้า เอล ห้าสิบ เนาะพวกมันจะเป็นดอกลึกนะครับ ยางหลังครับผมเป็นวงล้อขอบยี่สิบแปดครับผมยางนะครับขนาดสายยางจะเป็น สิบสี่จุดเก้า ขอบยี่สิบแปดนะครับผมนะครับ เดี๋ยวพามาผมบันท้ายครับผม บันท้ายขนาดใหญ่ครับ เอ็ม ยู ถ้าถ้าขึ้นคำว่ารหัส เอ็ม ยู ข้อท้ายจะใหญ่เบิดเลยครับ อ่าจะบ่เหมือนพวก เอ็ม หกสิบสอง เอ็ม อันนี้นะครับข้อท้ายเขาจะใหญ่กว่านะครับพวกนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมองเสียบปัจจัยเลื่อนเราเฮ็ดมาอย่างดีเลย นะครับ อ่าชุดหลังนะครับผม ตัวลากก็ขนาดใหญ่เลยนะครับตัวลากขนาดใหญ่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว พี ที โอ เนาะนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด อ่า เครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ ขนาดเครื่องยนต์นะครับผม สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับ ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผมเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ อ่าบ่มีเทอร์โบนะครับผมอ่า ส่วนแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้า แรงม้านะครับผมแรงบิดครับที่นี่นะครับแรงบิดของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ อันนี้คือแรงบิด สูงสุดของ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับผม นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบบ่มีเทอร์โบ นะครับผานนี่จะใส่มันตัวเดียวกันกับของ เอ็ม หกสิบสอง นะครับผม ส่วนเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถนะครับผม พวกนะครับเกียร์นะครับ เกียร์หลักนะครับแต่มี ยู ซี เกียร์เป็น เดินหน้าแปดถอยหลังแปดนะครับผมเกียร์จะเป็นแบบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมข้อมูลแป๊บนึง นะครับ อ่าเกียร์หลักเนี่ยจะเป็นเกียร์ synchromesh นะครับผมนะครับส่วนเกียร์เปลี่ยนทิศทางจะเป็น synchro shuttle นะครับผมจะเป็นทิศทาง เดินหน้าถอยหลังนะครับเข็มไม้อ่าเข็มไม้ก็จะประมาณนี้นะครับเข็มไม้ นะครับนี่คือมุมมองของอ่ารถเนาะ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นตัวยกใบมีดนะครับผม ยกใบมีดตัวนี้ก็จะเป็น อ่า draft นะครับ draft control นะครับ สามารถเรียงหางได้อัตโนมัตินะครับความลึก ความตื้นเลือกได้ตามระดับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผานขึ้นผานลงผานหลังนะครับผมเบาะเป็นเบาะเบาะแบบสปริงนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อน ฮ้อนครับ เป็นแบบเบาะสปริงนะครับผมซึ่งเวลาไถไฮนี่ ไถไฮลองตัดลองยังสินะครับผมลองตัดก็หมายถึง อ่าลองมันเวลาไถตัดเนาะ ไถทางยาวสินะครับ มันจะนิ่มครับผมมันก็จะบ่เฮ็ดบ่ให้เฮาอ่า เจ็บหลังนะครับเจ็บแอลนะครับ มันก็ดี ไปอีกแบบนึงนะครับ อ่าโครงหลังคาครับผมเป็นคานนิรภัยแบบตัว ยู นะครับผมเป็นแบบตัว ยู นะครับ ซึ่ง มันอาจจะสูงๆหน่อยนึงนะครับแต่ว่าความปลอดภัย สูงครับนะครับซึ่งการในรถพลิกคว่ำนะครับเวลารถพลิกคว่ำมาปุ๊บนะครับคานตัว ยู ตัวนี้มันจะ ค้ำไว้เพื่อบ่ให้รถ นะครับ ทับ อ่าเหียลงมาทับคนใดนะครับผมนะครับ บางคนเนี่ยก็สวยเลยแหละครับผมนะครับนี่ ผมถามมาจะมาใส่ อ่าตัวคูคูโบต้าเนาะคันอยู่บ้าน นะครับข้างละพันเจ็ดครับผมนะครับ ข้างละพันเจ็ดตัวนี้ นะครับใส่ได้เลยเพราะบางคนก็จะเป็นบางคนตัว อ่าของห้าสิบเนาะของคูโบต้า แอล ห้าสิบ นะครับไฟท้ายก็เป็นของ แอล ห้าสิบนะครับ ส่วนเวทข้างหน้านะครับผมนะครับ ก็มีอยู่ที่อ่า เวทเวทกระเป๋านี่จะมีอยู่สี่ก้อนนะครับผมนะครับ แต่ก็เวทเวทห้อยนะครับ ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะครับผม น่าจะร้อยกว่าโลอยู่ดอกนะครับผมตัวนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ระบุมานะครับในโบรชัวร์เนาะนะครับ ส่วนรอบ พี ที โอ นะครับผมจะมีอยู่สองรอบก็คือรอบ ห้าร้อยสี่สิบ อี นะครับผมแล้วก็ อันนี้รอบ พี ที โอ จะอยู่นี่นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ อี กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผมนะครับ รอบ ห้าร้อยสี่สิบ กะ นะครับใส่รอบในการปั่นเนาะนะครับ ที่รอบเครื่องยนต์นะครับ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับผม รอบต่อนาทีส่วน อ่าตัวรอบเจ็ดร้อยนะครับผมก็จะอยู่ที่ เอ่อ รอบที่เครื่องยนต์นะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รอบต่อนาทีนะครับผมนะครับอันนี้คือ ส่วน รอบเนาะพวงมาลัยก็เป็นแบบ อ่าไฮดรอลิกนะครับผมไฮดรอลิก ข้างหน้าก็ เป็นข้างคล้ายๆกันครับ ของรถรุ่นใหญ่เลยนะครับผม นะครับคล้ายๆกัน ออกความ ได้กลิ่นอายของ รถที่ เป็นลูกผสมระหว่างรุ่น M นะครับแล้วก็รุ่น L นะครับ ซึ่งใส่ในงานหน้าแล้วก็งานไฮ นะครับเป็นหลักเป็นรถขนาดกลางครับพี่น้องครับปรับหน้าไถไฮสบายเลยรุ่นนี้ นะครับ เป็นรถสเปคเดียวกันกับพวกจอห์นเดียร์ห้าสิบนะครับ รถความใหญ่พอๆกันเลย ยางหลังกับขอยี่สิบแปดเหมือนกันนะครับผม ส่วน นะครับ น้ำหนักนะครับที่นี่น้ำหนัก ตัวรถนะครับตัวรถเปล่าที่บรวมเหล็กทวนนะครับอยู่ที่ สองพันสิบเจ็ด กิโลนะครับผม บรวมเหล็กนะครับทวงหนานะครับผม นะครับไม่รวมใบมีดนะครับผมเฉพาะตัวรถนะครับขนาดสองตัน นะครับสิบเจ็ดกิโลถ้ารวม เวทเข้าไปกะ สองพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะครับผมอันนี้รวมเหล็กทวงนะครับผม ถ้ารวมไม้มีดรวมผานเข้าไปกะ จะอยู่ประมาณสามตันกว่านะครับผมสามตันหน่อยๆ นะครับผม ก็รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ครับผมนะครับ บี ยี่สิบ นะครับเป็นรถรุ่นที่ขายดีเลยนะครับขนาดกลาง นะครับผม ความสูงของไตทองก็สูงนะครับผมสูงเติบสูงเติบ นะครับ แต่ว่าจะเห็นบุคือกันกับของรถรุ่นอ่า เอ็ม ยู ถ้าเป็น เอ็ม ยู มันจะเป็นประกับ ตัวนี้มันจะเป็นบูทธรรมดาเหมือนตัวอ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แต่ว่ากะ ผมมาแบบเป็นประกับดีกว่า <laughs> นะครับ ส่วน เพราะน่ะ <coughs> นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ <coughs> นะครับหน้าตาเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่า คือบ่เห็นไฟสปอตไลท์ตัวท้าย อ๋ออยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟสปอตไลท์ก็จะเป็นไฮโดรเจนธรรมดานะครับผมไฮโดรเจนธรรมดา ยังบ่ทันเป็น แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ก็จะเป็น พวกรุ่นอ่า เอ็ม หกสิบสอง นะครับผม เอ็ม แปดสิบแปด เอ็ม เจ็ดสิบห้า เอ็ม เก้าสิบแปด นะครับผม ไฟจะเป็น แอล อี ดี นะครับ ท่อเสียนะครับเป็นท่อออกด้านบนนะครับผม ซึ่ง ผมว่าในภายภาคหน้าคูโบต้า แอล ห้าสิบ ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับเอาหลายคนนะครับก็สิสงสัยว่าเป็นหยังเสี่ยบิ๊กคือได้มารีวิวคูโบต้านะครับผม นะครับพอดีไอ เสี่ยบิ๊กเขามาซื้ออะไรครับผมนะครับไปไว้ร้านนะครับผม ร้านอะไรบิ๊กแทรกเตอร์นะครับ <coughs> ก็เลยแวะมาเอานะครับ ก็เลยเห็นจอดอยู่คันเดียวก็เลยแวะเข้ามาถ่ายนะครับผม ส่วนรายละเอียดนี่เสี่ยบิ๊กบ่ได้ขายเนาะแต่ว่าอยากถ่าย เอฟ ซี เบิ่งซื่อแต่ว่า พวกมันมีอย่างนี้ก็ใหญ่ครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสาขานะครับผม อ่าดอนมดแดงนะครับผม คูโบต้าเจริญชัยดอนมดแดงนะครับ ทางถนนอ่าตะการอุบลนะครับผมตะการอุบล <coughs> เพิ่นก็มีทั้งรถขุดนะครับรถเกี่ยวนะครับแล้วก็ คูโบต้ารุ่น L นะครับรุ่น L แต่ว่ารุ่น L ทั้งนี้นะครับผมฟรีดาวนะครับผมฟรีดาวแต่ว่ารุ่นนี้ก็ บ่ทราบข้อมูลคือกัน <laughs> นะครับผมก็ค่อยสอบถามเพิ่นเอานะครับผม นะครับ คูโบต้าเจริญชัยนะครับสาขาดอนมดแดงนะครับโปรโมชั่นดีครับสาขานี่ ผมก็ออกรถอยู่ขั้นหนึ่งนะครับ อ่า มาออกคูโบต้า แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปด นะครับแต่โดนแล้วล่ะนะครับผมแต่โดนแล้วรถสามปีแล้วนะครับ กะเวลาซ่อมเวลายังกะให้สร้างท่านี้แหละครับเป็นคนไปซ่อมให้นะครับเป็นบริการดี นะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวพ่วงก็มีพร้อมครับผมนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสำหรับรายละเอียดคร่าวๆนะครับผม น้ำมันเชื้อเพลิงก็ มันจุได้อยู่ที่หกสิบลิตรนะครับถังน้ำมันอยู่ด้านหน้านะครับผม <coughs> นะครับถังน้ำมันอยู่ด้านหน้านะครับ เหมือนถังน้ำมันจอห์นเดียร์เลย แต่ว่าฝามันเหมือนจอห์นเดียร์แต่ว่าจอห์นเดียร์จะอยู่ด้านหลังเนาะนะครับ ที่ใส่ขวดน้ำนะครับผม ใส่ขวดใหญ่เลย น่าจะขวดลิตรนะครับผมรุ่นนี้ นะครับ เออเดี๋ยวผมเบิ่งแป๊บหนึ่งน้ำหนักยกที่ปลายแขนอยู่ใส่เนาะ เดี๋ยวเด้อนะครับผม เอ่อ อ๋อนี่นะครับผมแรงยกสูงสุดนะครับผม อยู่ที่หนึ่งพัน อ๋อน้ำหนักยกที่ปลายแขนจะอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบกิโลนะครับ นั่นบ่นะครับ ถ้าผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยไว้ <laughs> นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับเบื้องต้นประมาณนี้ ส่วนลูกสูบนะครับต่างๆก็ บ่ได้ว่าเนาะนะครับผม นะครับอธิบายแต่แรงบิดนะครับหรือว่า พวกแรงม้าต่างๆก็จะประมาณนี้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเซอร์บิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนหากท่านใดที่สนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามมันเขามาได้นะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เซอร์บิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ากล่าวคำเว้านะครับผมผิดไปนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยไว้นำเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเซอร์บิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ